สู้ๆนะคะ
สนับสนุนโดย
ปัญหาความพิการและสุขภาพไม่ดีไม่เคยเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินชีวิตของคุณลุงคุณป้านะคะ เพราะที่นี่มีน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ได้ไหลมารวมกันนะคะ ส่งผลให้คุณลุงคุณป้ามีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ สิบห้า ปีเต็มที่ลุงแดงตาเสือวัย หกสิบห้า ปีต้องตาบอดทั้งสองข้าง มือขวาขาด ส่วนมือซ้ายเหลือเพียงนิ้วชี้กับนิ้วกลาง สาเหตุจากการช็อตปลาเพื่อเลี้ยงชีพ ลุงแดงอาศัยอยู่กับภรรยาคู่ทุกข์คู่ยาก ป้าพยาวเชียงทอง วัย ห้าสิบห้า ปี ที่สภาพร่างกายไม่แข็งแรง เพราะป่วยด้วยโรคลมชัก ทั้งคู่ก่อนหน้านี้อาศัยอยู่ในเพิงไม้หลังเล็กๆ มีฐานะยากจน อาชีพหลักคือเก็บของเก่าขาย ต้องอดมื้อกินมื้อ แต่วันนี้ความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้เกิดขึ้นนะคะ เพราะน้ำใจจากเพื่อนบ้านในตำบลโนนเคราะห์อำเภอเมือง ที่มาช่วยดูเรื่องข้าวปลาอาหาร ส่วนทางจังหวัดก็มาสร้างบ้านหลังใหม่ให้ค่ะ
กำลังใจเป็นเรื่องที่มีความสำคัญสูงสุดถ้ากำลังใจดีก็มีพละพลังที่จะต่อสู้ที่จะ เอาชีวิตให้รอด
แม้จะอยู่ในโลกของความมืดมานานนะคะ แต่ลุงแดงก็ไม่เคยเครียดและทุกข์ใจกับสภาพร่างกายที่เป็นอยู่ กลับมีสุขภาพจิตที่ดี และมีอารมณ์ขันนำพาให้ผู้มาเยือนพลอยสุขใจไปด้วยทุกครั้งค่ะ อาชีพเก็บขวดขายยังคงเป็นงานหลักของลุงแดงกับป้าพะเยานะคะ โดยแบ่งเงินที่ได้จากการขายขวดไปทำบุญที่วัด หรือไม่ก็ถวายเป็นค่ายากับพระภิกษุที่อาพาธอยู่เสมอค่ะ
ไปผู้กันผีพุ่งทางลงไปล้างกันขี่ขามวยอันมาขี่เขาหวยแล้วก็ใจบ่ดำ
นับเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการรวมพลังสามัคคีที่เกิดขึ้นในตำบลโนนเคราะห์ที่ไม่ว่าจะทุกข์ยากแค่ไหน แต่ความตั้งใจของการเป็นผู้ให้ก็ยังส่งถึงซึ่งกันและกันเสมอค่ะ เฉลิมชนรักษาสัตว์ถ่ายภาพ นพขวัญนาคนวลรายงาน
ทีมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ลงพื้นที่ตรวจหาสาเหตุของสารพิษและน้ำเสียในแหล่งน้ำในตำบลห้วยแห้งอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีหลังได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านว่าน้ำเน่าเสียและอาจมีสารเคมีในคลองสาธารณะที่เป็นสาเหตุของการพบสารแคดเมียมในเลือดของชาวบ้านกว่า สองร้อย คนอยู่ในระดับอันตราย
ที่เห็นนี่คือท้ายน้ำแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่กลางกลางครับกลาง
กลางกลางน้ำที่เขาทิ้งที่เขาทิ้งน้ำอยู่ด้านเหนือน้ำนู่น
เหนือเหนือน้ำไปอีก
น้ำดำลงมาเลยเหรอ
ลำลงมานี่มันอยู่ตรงนี้แล้วนี่
อ่าไหนลองดูซิไอ
อยู่เนาะ
อ่า
นี่อะไรพี่
คือหมายถึงว่า
นอนแล้วแต่ก่อนมันนอน
อ่าตะกอนมันนอน
ร้อนแต่ตอนนอนจะ
อ่าอ่า
เย็นๆมันจะ ตอนเย็นจะขึ้นโหดำ
มีกลิ่นนะ
ค่ะ
แล้วพอฝนตกมันเอ่อขึ้นมาก็ไหล
จากจุดที่พบน้ำเสียจนถึงภูเขามะเกลือที่เป็นแหล่งต้นน้ำของคลองเกตพบว่าบริเวณต้นน้ำไม่มีสภาพเน่าเสียเหมือนกลางน้ำโดยบริเวณใกล้เคียงมีเพียงโรงงานกำจัดของเสียจากกากอุตสาหกรรมและบ่อฝังกลบขยะที่เป็นของเอกชนเพียงแห่งเดียว
ล้นมา เนี่ยเนี่ยเออดำ บ่ออยู่ฝั่งนี้
ข้ามไปฝั่งนั้นก็จะเป็นเป็นบ่อแล้ว
เป็นบ่อ อ่าอย่างที่บอกไงมันมีบ่อพักน้ำเสีย
ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
แล้วพอฝนตกมันเอ่อขึ้นมามันก็ไหล ล้นมานี้ เนี่ยเนี่ยเออดำ ไอเศษดำอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
มองไม่เห็นหรอกตอนนี้เพราะเพราะฝนมันตก
แต่พอ พอน้ำตรงนี้มันทะลักนี้มันก็จะลงไปข้างล่างถูกไหมคะพี่
อ่าลงไปคูนี่นี่คูอยู่ข้าง
สอดคล้องกับข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษที่เคยตรวจพบสารโลหะหนักในแหล่งน้ำใต้ดินและน้ำผิวดินตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พบว่าแหล่งน้ำในพื้นที่โดยรอบและภายในบ่อขยะของเอกชนมีสารโลหะหนักจำพวกแคดเมียมตะกั่วและสารประหลอดเกินกว่าค่ามาตรฐานบริหารของบริษัทเอกชนชี้แจงว่าทางบริษัทประกอบกิจการตามที่ได้ยื่นขอใบอนุญาตและได้ดำเนินกิจการตามการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ อี เอ เอ ซึ่งหลังจากดำเนินกิจการก็ได้รับใบรับรองคุณภาพตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พัน ที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แม้ยังไม่มีข้อสรุปว่าน้ำเสียเกิดขึ้นจากแหล่งใดแต่ปริมาณสารพิษในร่างกายชาวบ้านก็ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าตรวจสอบเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาเจ็บป่วยและเสียชีวิตจากสารเคมีอันตรายหทัยรัตน์ ผ่องทัพ ไทย พี บี เอส รายงาน
ตามคนตามงานตามภารกิจการปฏิบัติราชการผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีและผู้บริหารทุกภาคส่วนในจังหวัดสระบุรีเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามนโยบายของทางรัฐบาลทางด้านการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมความมั่นคงแห่งรัฐเพื่อพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดศูนย์สามวัย สารสายใยรักแห่งครอบครัวในพระอุปถัมภ์ณอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ที่มีพระราชบัณฑูรที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เรื่องโครงการสายใยรักจากแม่สู่ลูก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการรณรงค์ปลูกฝังจิตสำนึกของสังคมไทยให้เห็นถึงความสำคัญของสถาบันครอบครัวการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนทุกช่วงวัยในชุมชนด้วยการบูรณาการการดำเนินงานของทุกภาคส่วนให้บริการประชาชนแบบองค์รวม จนเกิดเป็นรูปแบบตัวอย่างที่ดีในการพัฒนาพื้นที่ที่มีการดำเนินงานตามเป้าหมายและตามโครงการสายใยรักแห่งครอบครัวอย่างยั่งยืน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชสักการะทรงอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในพระราชพิธีสงกรานต์ณเจดีย์สถานและพระอารามหลวงในสถานที่ต่างๆในจังหวัดสระบุรีสี่แห่ง คือรอยพระพุทธบาทพระพุทธรูปประจำถ้ำปทุนพระพุทธรูปประจำถ้ำวิมานจักรีปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่วิหารหลวงซึ่งจัดให้เป็นพิพิธภัณฑ์ประจำวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารตำบลขุนโขลนอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี และที่พระพุทธฉายหรือรูปเงาพระพุทธเจ้าณวัดพระพุทธฉายตำบลหนองปลาไหลอำเภอเมืองสระบุรี สโมสรไลออนสระบุรีได้ทำพิธีอัญเชิญสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฉบับพระราชทานเล่มที่สามสิบหกให้กับโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดสระบุรี โดยมีนายชโลธรผาโคตรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีอัญเชิญสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนฉบับพระราชทานเล่มที่สามสิบหกต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้กับผู้อำนวยการสถานศึกษาผู้แทนสถานศึกษาและครูในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่งเขตสองและสำนักงานเขตพื้นที่การมัธยมศึกษาตลอดจนสถานศึกษาเอกชนในจังหวัดสระบุรี มาที่พลอากาศเอกสุกัมพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและคณะได้ตรวจติดตามผลความก้าวหน้าของการดำเนินโครงการภายใต้งบกลางรายการค่าใช้จ่ายในการเยียวยาและป้องกันความเสียหายจากอุทกภัยอย่างบูรณาการในพื้นที่จังหวัดสระบุรี สมัชชาสตรีสระบุรีได้มอบมติสมัชชาหลังตกผลึกในด้านของการระดมความคิดเห็นของกลุ่มสตรีในจังหวัดสระบุรีโดยมีนายประดิษฐ์ทิพย์สุมาลัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดการประชุมสมัชชาสตรีระดับจังหวัดของกลุ่มสตรีจังหวัดสระบุรีซึ่งได้มีการจัดสัมมนาเพื่อทบทวนปัญหาติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินงานด้านสตรี ไปที่งานด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดและอาชญากรรมในรอบเดือนนี้เพื่อเร่งรัดในการปฏิบัติการตามนโยบายของทางรัฐบาลซึ่งก็ได้มีการจัดชุดปฏิบัติการการจัดระเบียบสังคมออกตรวจพื้นที่อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ส่วนในด้านของการดำเนินงานตามข้อร้องเรียนหรือการแจ้งเบาะแสจากประชาชนเพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายในโครงการ ยี่สิบห้า ตาสับปะรดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดได้เน้นย้ำให้นายอำเภอทุกอำเภอเมื่อได้มีการดำเนินงานแล้วและมีผลในทางปฏิบัติให้มีการรายงานผลไปยังประชาชนทราบด้วยเพื่อให้เห็นว่าทางราชการได้ให้ความสำคัญต่อเบาะแสที่มาจากประชาชนซึ่งก็จะเป็นการสร้างแนวร่วมในภาคประชาชนในการที่จะช่วยกันดูแลแก้ไขปัญหายาเสพติดของจังหวัดสระบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้นำหัวหน้าส่วนงานราชการออกพบปะเยี่ยมเยียนประชาชนเพื่อรับทราบปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของชาวบ้านหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่ประชาชนในเรือนนี้ได้ผ่านสัญจรไปที่อำเภอเสาไห้พร้อมกับนำการบริการต่างๆจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนออกไปให้บริการพี่น้องประชาชนถึงที่เพื่อให้ชาวบ้านได้ประโยชน์ตามนโยบายของทางรัฐบาล
เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงเจริญพระชนมพรรษา ห้ารอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ห้ารอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ความหมายแบบตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา แบบตราสัญลักษณ์ประกอบด้วย อักษรพระนามาภิไธย สก อยู่ภายในวงรี ด้านบนวงรีเป็นพระมหามงกุฎ ภายในพระมหามงกุฎเป็นพระแสงจักรและพระแสงตรีศูล มีเครื่องราชอิสริยาภรณ์โบราณมงคล พระมหาสังวาลนพรัตนราชวราภรณ์ ล้อมรอบวงรี ขนาบข้างด้วยพระสัปปปดลเศวตฉัตร ด้านล่างวงรีเป็นเลขไทย แปดศูนย์ อยู่ในรูปทรงของเพชร ด้านล่างเลขไทย แปดศูนย์ เป็นผ้าแพรแถบ อักษรข้อความ พระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ความหมายแบบตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แบบตราสัญลักษณ์ประกอบด้วย อักษรพระนามาภิไธย มวก อยู่ภายในวงรีแนวนอน ด้านบนเป็นพระอนุราชมงกุฎ สำหรับประกอบพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระอนุราชมงกุฎอยู่ด้านหน้าพระสัตตปดลเศวตฉัตรประกอบพระราชอิสริยยศ ด้านล่างอักษรพระนามาภิไธย มวก เป็นเลขไทย หกสิบ ถัดเลข หกสิบ ลงมาเป็นผ้าแพรแถบรองรับองค์ประกอบทั้งหมด ภายในผ้าแพรแถบเป็นอักษรข้อความพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า